สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่างบน้อยก็เล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่ต้องบอกไว้ก่อน คลิปนี้ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการข้อมูลแบบละเอียด คลิปของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครจากเกม Honkai Star Rail Tribbie ครับ สำหรับ relic และจักรวาลประดับของ tribbie จะมีการใส่หลักๆอยู่ 2 แบบ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอา tribbie ไปเล่นแบบไหน แบบแรกก็คือสายช้า sup DPS ที่ใส่เซต Poet พร้อมกับจักรวาลประดับ Bone Collection สายนี้จะให้ tribbie มี speed ที่น้อย มีการช่วยทำ damage ได้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ support ที่มายืนแจก buff อย่างเดียว แต่ถ้าหากคุณรู้สึกตอนเล่นจริงขาดพลังงานอยู่นิดหน่อย คุณสามารถเปลี่ยนจาก Bone Collection เป็นเซตที่ให้พลังงานเช่น 3 เซตนี้ได้ แต่ damage อาจจะลดลงมาหน่อยนะ ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็นสายแง้นที่ใส่เซต Eagle พร้อมกับจักรวาลประดับวอนแวกและ Light Cone เป็นแดนแดนแดนโดยสายนี้ tribbie จะมี speed ที่เยอะพอประมาณ เน้น gen skill point และเก็บพลังงาน เพื่อกดท่าไม้ตายเร่ง action ให้ตัวเองและคนในทีมบ่อยๆสำหรับการเลือกออฟหลัก ถ้าหากคุณเอา tribbie ไปเล่นเป็นสาย sup DPS เสื้อจะเป็น crit damage รองเท้า HP ลูกแก้ว HP และสร้อยพลังงาน ส่วนสายแง้นเกือบเหมือนกันเลย แต่จะต่างกันตรงที่รองเท้าจะเปลี่ยนจาก HP เป็น speed แทนครับสำหรับ Light Cone หากคุณไม่มีประจำตัวแดนแดนแดนเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับ อันนี้ผมค่อนข้างเชียร์ไม่ว่าคุณจะเล่นสาย sup DPS หรือสายเร่ง action ก็ดีทั้งสองสายเลย หรือจะเป็น Memory of the Past ก็โอเคครับได้ช่วยเรื่องพลังงานนิดหน่อย แต่ถ้าคุณไม่มีจริงๆ Matching Clock ก็พอใช้ได้ครับ แต่ข้อเสียหลักๆคือ stat น้อย ถ้าคุณมีอันที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้อยู่บ้าง ผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ การอัพ skill ให้อัพ skill ต่อสู้ไปพร้อมๆกับท่าไม้ตาย จากนั้นก็ไปอัพพรสวรรค์แล้วค่อยโจมตีปกติครับสำหรับการจัดทีมจริงๆ tribbie เป็นตัวละครที่ค่อนข้างไปได้หลายทีมเลยครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้โชว์ทุกทีมนะ โดยทีมที่ผมจะโชว์ต่อไปนี้ เป็นทีมที่ผมได้ทดลองเล่นจริง ซึ่งถ้าใครมีตัวละครที่ดีกว่าในคลิป ก็สามารถเป็นตัวละครที่ดีกว่าได้นะ โดยทีมแรกก็คือทีมของท่านเฮอร์ต้า ทีมนี้เห็นภาพชัดมาก เพราะ tribbie เป็นตัวละครประสานที่มีการโจมตีเป็น AOE ทั้งหมด เลยสามารถช่วยท่านเฮอร์ต้าเก็บ stack ได้ดี แถมยังมี test เม็ดนี้ หลังจากคนในทีมโจมตี มอนทุกๆหนึ่งตัวที่โดนโจมตี จะทำให้ tribbie ฟื้นฟูพลังงาน 1.5 หน่วย ถ้าโดนมอน 5 ตัวก็ฟื้นฟู 7.5 หน่วย แล้วท่านเฮอร์ต้าก็มี test เม็ดนี้ที่มีความสามารถคล้ายๆกัน ก็คือมอนทุกๆหนึ่งตัวที่โดนโจมตี จะทำให้ท่านเฮอร์ต้าฟื้นฟูพลังงาน 3 หน่วย ถ้าโดนมอน 5 ตัวก็จะฟื้นฟู 15 หน่วย แล้วทีมท่านเฮอร์ต้าเป็นทีมที่ต้องใส่ตัวละครผ่านปัญญา 2 ตัวอยู่แล้ว เลยทำให้ทีมนี้เป็นทีมที่มีตัวละครที่มีการโจมตีหมู่เยอะมาก เลยเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีมากครับ ต่อมาคือทีมอากไลอาสำหรับทีมนี้หากอากไลอาของคุณเป็น E0 ผมมองว่าการใส่ตัวดึง 2 ตัว น่าจะโอเคกว่า เพราะถึงสิ่งที่ tribbie ให้มันจะดีมากก็จริง แต่จากที่ลองเล่นมา ผมมองว่าสิ่งที่อากไลอา E0 ต้องการคือพลังงานมากกว่า แต่สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องพลังงาน เช่น คุณมีอากไลอา E1 ผมมองว่าการใส่ tribbie ลงไปในทีมก็ค่อนข้างดีเลยครับ ต่อมาคือทีมงบน้อยที่น้อยมากๆ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่หรืออาจจะไม่มีตัวละครจริงๆ ทีมนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้ครับ เพราะสิ่งที่ tribbie ต้องการคือคนที่โจมตีหมู่และกดท่าไม้ตายบ่อยๆ ซึ่งการใส่เซอร์วัลเพล่าหรือเฮอร์ต้าเนี่ยก็เลยค่อนข้างตอบโจทย์ครับ วิธีการเล่น tribbie เนี่ยหลักๆไม่มีอะไรเลยครับ กดเทคนิคก่อนเข้าสู้ buff หมดก็กด skill เติมใหม่ ถ้ายังไม่หมดก็โจมตีปกติ มีท่าไม้ตายก็หาจังหวะแล้วก็กด มีแค่นี้เลย ความคิดเห็นส่วนตัว ผมมองว่า tribbie เป็นตัวละครที่เล่นง่ายและเก่งมากครับ เล่นได้หลายทีม ช่วยทำ damage ก็ได้ หรือจะให้เน้นเร่ง action ก็ดี ถึงไม่มี light cone ประจำตัว ก็สามารถเอา4ดาวมาใส่ก็เล่นได้สบาย ผมมองว่าถ้าใครไม่มีตัวประสานดีๆ tribbie คุ้มค่าพอที่จะเปิดครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละคร tribbie แบบลิงๆฉบับงบน้อย จริงๆคลิปนี้ผมพยายามที่จะทำให้ทีมมันงบน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละแต่ผมมองว่าถ้าทำแค่เฉพาะทีมที่งบน้อยที่สุดทีมเดียว มันอาจจะดูแปลกๆ เพราะถ้าคนที่มีตัวละครประมาณนึงอยู่แล้ว ผมไม่คิดว่าจะมีใครเล่นทีมนั้นแบบระยะยาวจริงๆ แต่ผมทำเผื่อไว้เผื่อคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้เข้ามาเห็น จะได้รู้ว่าทีมแบบนี้ก็พอไปได้นะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาจะมาตอบนะ สุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับ นี่คือการขายก่อนจะสายเกินไป แล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป